สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆพี่น้อง
เอา อันนี้คือข้างสูงค่ะ
มื้อนี้ก็สิ พา พี่พาน้องมาเบิ่งเขื่อนหนองหวายนะครับ ปีนี้ มันแล้งนะครับ ไปเบิ่งว่ามันน้ำมันมีหน่อยมีหลายส่ำใดพี่น้อง นะมีความแตกต่างกับปีกายส่ำใดปีกายส่ำนี่น้ำเริ่ม หลายแล้วเด้เริ่มหลายแล้ว นะครับนี่ก็คือทางเขานะครับเนี่ยทางเขา เขื่อนหนองหวายนะสวนสาธารณะฝายหนองหวาย นะครับ แต่ถ้าเฮาเอิ้นเขื่อนพี่น้อง ชลประทานเขาจะเอิ้น ฝาย เลาะ ไปเส้น เนี่ยแถวหน้าฝายเนี่ยแหละนะครับ ไปจอดด้านในพุ่น ยางมาซองเมือง เนาะ เล่นน้ำมันแต่เล็กน้อยเล่นนะครับผู้ใหญ่เล่นน้ำบ่ได้ดอกแบบนี้ เปียกจื้น อ๋อมันบ่มีหยังตัวนี้ น้ำบ่หลายน้ำปล่อยหน่อยๆนึงพี่น้องโอ้เหนือมันนั่นอยู่ข้างล่างพุ่น มองสิเบิ่ง คนก็บ่ใครหลายตัวนี้ รถก็บ่ใครหลาย รถเขาลงไปจอดข้างล่างพุ่นบุ นะครับรถมันลงไปได้นะ จอดข้างล่างร้านค้ามันอยู่ข้างล่างพุ่น ซุ่มเขาเจ้าเคยมาเขาเจ้าสิลงไปพุ่น เดี๋ยวเรือๆลงไปเบิ่งเนาะครับพี่น้อง มันลงได้บ่ลงบ่ได้ก็จอดข้างบนนี่แหละย่างลงไป นั่นทางลงเล่นน้ำ ที่เล่นน้ำสำหรับเด็ก ของเข้าไปนี่ที่เล่นน้ำสำหรับผู้ใหญ่มั้งเนี่ย เอาเบิ่งนะครับ
เอารถลงนี่เลยติ
มันต้องลงได้แหมมันมีทางอยู่นี่ บ่เคยลงเทื่อดอก ว่ะ ครับ สภาพ น้ำณขณะนี้นะครับ เดือน กันยานะครับต้นเดือนกันยาเฮาเนี่ย สิประมาณนี้พี่น้อง น้ำบ่หลวงบ่หลายนะครับ ปล่อยส่ำนี้ล่ะพอได้หล่อเลี้ยงลำน้ำเด้อเพิ่น ปีกายแถวนี้น้ำท่วมหมดเลยพี่น้อง แถวนี้ ท่วมบักเหลียวบ่เห็นหยังเลย โอ้3,000โบกก็มีตัวนี้ สิบ่หลายกว่า3,000โบกก็ติละแถวนี้ อ๋อ เป็นโบกคือกันพี่น้องบ่ต้องไปเบิ่งแถวเมืองอุบลยากเด้อนี่ เนี่ย แถวเขื่อนหนองหวายเฮาก็มี3,000โบกคือกัน นะครับหลายโบกอยู่ น้ำก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย งามอยู่เด้อล่ะ สมมุติว่าเป็นน้ำตกมันก็ ดีอยู่ เนี่ย คือว่าเป็นน้ำตกก็ใช้ได้เลย เนาะ หาปูหาปลาไปนะครับน้ำก็จะไหลไปน้ำแจ้งน้ำหยังไปลง ลำน้ำพองไป ข้างบนคือร้านค้าเด้อพี่น้องเลย ร้านค้าร้านค้า เข้ามี กินบ่ได้ก็เลยเบิ่งเข้าพวกนี้ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยน้ำปีนี้ บ่หลวงบ่หลายหยังดอก นะครับ เทิงกับฝายแห้งโคโลอยู่พุ่น ที่สะพานนำ้พอง ครับปีที่แล้วท่วม เพิ่นสิเครื่องสะพานเอารถปีนี้เลยครับนี่ ฝนบ่ค่อยตกมันแล้ง เห็นโขดเห็นแจ้งเห็นหยังนะครับ มานี่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งเขื่อนหนองหวายส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ